สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของเทศบาลเมืองกำแพงเพชร มีข่าวสารและกิจกรรมที่น่าสนใจดังนี้ ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลเมืองกำแพงเพชร วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมชะกังลาว สี่ ชั้น สี่ สำนักงานเทศบาลเมืองกำแพงเพชร นายชัยวัฒน์สุภอัตพานิช นายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการ บริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองกำแพงเพชร ครั้งที่ สอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล หัวหน้าส่วนการงานและผู้ที่เกี่ยวข้อง เข้าประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง เนื่องด้วยประกาศคณะกรรมการ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ลงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่อง หลักเกณฑ์เพื่อสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดำเนินงานและบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่น หรือพื้นที่ โดยดำเนินการในแนวทางดังนี้ หนึ่ง การสร้างความรู้ความเข้าใจ การจัดการความรู้และนวัตกรรมและการสื่อสารเรื่องโควิด สิบเก้า สอง การพัฒนาทักษะส่วนบุคคล พัฒนาขีดความสามารถของเครือข่ายและชุมชนในการจัดการโควิด สิบเก้า สาม การสร้างนโยบายสาธารณะและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สี่ ปรับระบบบริการสุขภาพ สร้างกลไกความร่วมมือขององค์กร หน่วยงาน เครือข่าย ผู้มีส่วนได้เสียในการจัดการโควิด สิบเก้า งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองกำแพงเพชร ฝึกซ้อมประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สำนักงานเทศบาลเมืองกำแพงเพชร งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยฝ่ายปกครอง สำนักปลัดเทศบาล ได้ดำเนินการฝึกซ้อมแผนประจำเดือนมิถุนายน โดยมีนายชัยวัฒน์สุภอัตพานิช นายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร ได้ร่วมพูดคุยให้กำลังใจในการซ้อม โดยขอให้ดำเนินการฝึกซ้อมด้วยความตั้งใจ และอยู่ในความไม่ประมาท รักษาตัวให้ปลอดภัย เพื่อเป็นกำลังให้กับงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในการช่วยเหลือประชาชน พร้อมกันนี้ได้มอบนโยบายกับวัสดุเครื่องแต่งกายในการปฏิบัติงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ให้แก่เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป สำหรับการฝึกซ้อมในครั้งนี้ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยฝ่ายปกครอง สำนักปลัดเทศบาล ร่วมกับทีมงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดกำแพงเพชร ร่วมบูรณาการซ้อมแผนอัคคีภัยรายใหญ่ โดยใช้สถานีฝึกของเทศบาลเมืองกำแพงเพชรเป็นสถานที่ฝึก เพื่อเป็นการสร้างความชำนาญ และเป็นการสร้างทักษะให้กับพนักงานดับเพลิง เทศบาลเมืองกำแพงเพชร ร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดกำแพงเพชร ดำเนินการตามมาตรการป้องกันยาเสพติดของกระทรวงมหาดไทย วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองกำแพงเพชร เทศบาลเมืองกำแพงเพชร โดยกองสวัสดิการสังคม ร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดกำแพงเพชร ได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันยาเสพติดของกระทรวงมหาดไทย ดำเนินการรีเอ็กซเรย์ พนักงานเทศบาล พนักงานจ้าง และลูกจ้างของเทศบาลเมืองกำแพงเพชร โดยมีนายสุวิทย์ ตันตติวงศ์ชัย ปลัดจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีนายชัยวัฒน์สุภอัตพานิช นายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร เป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ร่วมด้วยรองนายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี เลขานุการ นายกเทศมนตรี ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล และเลขานุการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดกำแพงเพชร เทศบาลเมืองกำแพงเพชร จึงขานรับนโยบาย ดำเนินมาตรการรีเอ็กซเรย์พนักงาน และบุคลากรในสังกัด เพื่อค้นหาผู้เสพและนำไปสู่การแก้ไขปัญหาในขั้นต่อไป และจะดำเนินการอีกในเวลาที่เหมาะสม เพื่อให้พนักงานเทศบาลและบุคลากรของเทศบาลเมืองกำแพงเพชร ห่างไกลจากยาเสพติด ซึ่งเป็นภัยต่อชีวิตของตนเอง ครอบครัวและสังคม โดยมีพนักงานเทศบาล พนักงานจ้าง ลูกจ้างของเทศบาลเมืองกำแพงเพชร จำนวน สามร้อยยี่สิบสี่ คน ประชุมคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลเมืองกำแพงเพชร วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เทศบาลเมืองกำแพงเพชร ได้จัดการประชุมคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลเมืองกำแพงเพชร เพื่อจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มเติมฉบับที่ เจ็ด โดยมีนายนพพรทองอ่อน ปลัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชร เป็นประธาน ร่วมด้วยนางศศิธรสิริพงศ์ รองปลัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชร หัวหน้าส่วนการงานและผู้แทนภาคประชาคมท้องถิ่น เข้าร่วมการประชุม ณ ห้องประชุมชากังลาว สี่ ชั้น สี่ สำนักงานเทศบาลเมืองกำแพงเพชร ประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองกำแพงเพชร วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เทศบาลเมืองกำแพงเพชร จัดการประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองกำแพงเพชร เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ ร่างแผนพัฒนาท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เพิ่มเติมฉบับที่ เจ็ด เปลี่ยนแปลงฉบับที่ หก โดยมีนายชัยวัฒน์สุภอาจพานิช นายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร เป็นประธาน ร่วมด้วยนายวุฒิชัยสุภอาจพานิช รองนายกเทศมนตรี นายนพพรทองอ่อน ปลัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชร นางศศิธรสิริพงษ์ รองปลัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชร หัวหน้าส่วนการงาน หน่วยราชการ รัฐวิสาหกิจ ผู้แทนประชาคมท้องถิ่น ณ ห้องประชุมชากังลาว สี่ ชั้น สี่ สำนักงานเทศบาลเมืองกำแพงเพชร